ไอติมหยด ละลายไวมาก อร่อยค่ะ
สตรอเบอรี่พายค่ะ
พระอาทิตย์เลยนะเพื่อนๆ พระก็เลยมาซ่อมก่อนนะคะทุกคน อร่อยค่ะ ไอติมหยด ละลายไวมาก บ๊ายบาย ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะทุกคน กำลังสั่งไอติมนะคะทุกคน ไอติมช็อกโกแลตนะคะ เอาโทรศัพท์มาซ่อมค่ะทุกคน ไวรัสลงนะคะ เลยไปเดินเล่นในห้างนะคะทุกคน คนเขาไปทำงานกัน ค่ะไอติมอร่อยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เลยนะเพื่อนๆ พระก็เลยมาซ่อมก่อนนะคะทุกคน เอาโทรศัพท์มาซ่อมค่ะทุกคน ไวรัสลงนะคะ เลยไปเดินเล่นในห้างนะคะทุกคน ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะทุกคน ไอติมหยด ละลายไวมาก เลยนะเพื่อนๆ พระก็เลยมาซ่อมก่อนนะคะทุกคน เอาโทรศัพท์มาซ่อมค่ะทุกคน ไวรัสลงนะคะ เลยไปเดินเล่นในห้างนะคะทุกคน มาทานไอติมกันค่ะ ไวรัสลงนะคะ ไวรัสลงโทรศัพท์นะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่งแก้ไขได้เรียบร้อย บ๊ายบาย เมื่อเช้านะคะโทรศัพท์มีปัญหานะคะทุกคน เอาโทรศัพท์มาซ่อมนะคะ โทรศัพท์มาซ่อมที่บิ๊กซีนะคะ โทรศัพท์ติดไวรัสนะคะเมื่อเช้านะคะ ยังไม่ได้ส่งคลิปเลยนะเพื่อนๆ พาก็เลยมาซ่อมก่อนนะคะทุกคน อยู่ไม่ไกลนะคะทุกคน กำลังสั่งไอติมนะคะทุกคน ไอติมช็อกโกแลตนะคะ บ๊ายบาย ไอติมหยด ละลายไวมาก เมื่อเช้านะคะโทรศัพท์มีปัญหานะคะทุกคน คนเขาไปทำงานกัน ไอติมหยด ละลายไวมาก ค่ะไอติมอร่อยอร่อย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน แล้วนะคะ กำลังสั่งไอติมนะคะทุกคน ไอติมช็อกโกแลตนะคะ คนเงียบมากเลยนะคะที่บิ๊กซีนะคะ เงียบเงียบ คนเขาไปทำงานกัน คนเขาไปทำงานกัน อร่อยค่ะ ค่ะไอติมอร่อยอร่อย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ไวรัสลงนะคะ ไวรัสลงโทรศัพท์นะคะทุกคน ตอนนี้เพิ่งแก้ไขได้เรียบร้อยยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะทุกคน ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะทุกคน มาทานไอติมกันค่ะ อยู่ไม่ไกลนะคะทุกคน กำลังสั่งไอติมนะคะทุกคน ไอติมช็อกโกแลตนะคะ กำลังสั่งไอติมนะคะทุกคน ไอติมช็อกโกแลตนะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะทุกคน ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะทุกคน แล้วนะคะ
สตรอเบอรี่พายค่ะ
ทานไอติมกันค่ะทุกคน นี่นะคะไอติมโคนนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วนะคะ มาทานไอติมกันค่ะ เมื่อเช้านะคะโทรศัพท์มีปัญหานะคะทุกคน เลยนะเพื่อนๆนะคะก็เลยมาซ่อมก่อนนะคะทุกคน ทานข้าวมาแล้วนะคะอยากกินอะไรหวานๆนะคะ
น้องอันนี้จ่ายรวมหรือจ่ายแยกอ่ะกับข้างใน
หวานๆเย็นๆนะคะ กำลังสั่งไอติมนะคะทุกคน ติมช็อกโกแลตนะคะ คนเงียบมากเลยนะคะที่14นะคะ เงียบเงียบ อยู่ไม่ไกลนะคะทุกคน